วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ ห้าสิบเจ็ด และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเกิดใหม่ การไม่ก่อปัญหาคือสิริมงคลสูงสุดของชีวิต ปกครองโดยไม่ก่อปัญหา ไม่ก่อปัญหา มิใช่ไม่ทำอะไรเลย แล้วรอคอยอย่างเฉื่อยชา แต่คือภายนอกไม่ก่อเรื่อง ไม่เสแสร้ง ไม่รบกวนประชาชน ไม่คุกคามและไม่บีบบังคับ ภายในใช้ความรักมาจุดประกายความกระตือรือร้นในตน ใช้การให้คุณแก่ผู้อื่น ทำให้อุดมการณ์ของตนปรากฏเป็นจริง แก่นภายในของการปกครองโดยไม่ก่อปัญหา คือการปกครองด้วยอูเหวย เมื่ออูเหวยจึงบรรลุถึงความสงบนิ่ง เป็นวิถีที่ถูกต้องใช้ทั่วหล้าได้ คัมภีร์เต้าเต๋อจิงมิได้เขียนขึ้นเพื่อสุขภาพและความผาสุกส่วนบุคคลเท่านั้น แต่ประพันธ์ขึ้นเพื่อความสงบสุขอย่างยั่งยืนของมนุษย์ ประเด็นสำคัญในคัมภีร์อธิบายถึงวิถีการปกครองประเทศและทั่วหล้าให้สงบสุขของอริยบุคคล ประโยคที่ว่า ปกครองโดยไม่ก่อปัญหา คำว่าปกครองนี้หมายถึงการรวมตัวและการบริหาร ส่วนคำว่าทั่วหล้าโดยทั่วไปหมายถึงขอเพียงเกิดขึ้นจากเราได้รับการปกป้อง สนับสนุน และสภาพแวดล้อมที่ได้รับอิทธิพลจากเราล้วนถือเป็นทั่วหล้าที่เราต้องบริหาร ใครคือเจ้าเมืองของทั่วหล้านี้ คือตัวเราเอง ใครคือต้นทานของทั่วหล้านี้ คำตอบก็ยังคงเป็นตัวเรา เมื่อบริหารตนเองให้ดีแล้ว ทั่วหล้าจะดีตามไปด้วย คนโบราณกล่าวว่า เดิมทีโลกไร้ปัญหา แต่คนเรามักสร้างปัญหาขึ้นเอง เต๋าสงบนิ่ง ปรองดอง ธรรมชาติของมนุษย์ก็เป็นเช่นนี้ แต่คนปัจจุบันมีโรคภัยไข้เจ็บมากยิ่งขึ้น มีแรงกดดันนับวันยิ่งสูงขึ้น และความสัมพันธ์นับวันตึงเครียดมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ เพราะเหตุใด เพราะถอนรากออกจากดิน ชีวิตต้องเติบโตท่ามกลางความสัมพันธ์ แต่คนจำนวนมาก ใช้ความเห็นแก่ตัวและเย็นชา ใช้ชีวิตลำพังตัวคนเดียว ใช้ความโลภและมุทะลุ แปลเปลี่ยนชีวิตเป็นสนามรบ หมายถึงแยกตนออกจากส่วนทั้งหมด นี่คือโรคที่ร้ายแรงที่สุดในความคิดของมนุษย์ เมื่อความคิดเบี่ยงเบน ชีวิตย่อมออกนอกลู่นอกทาง หากเดินสวนทางกับเต๋า ไร้ปัญหาจะกลายเป็นมีปัญหามากมาย แต่การเจ็บป่วยทางความคิดมักตรวจพบได้ยาก ความคิดไม่เหมือนร่างกาย ร่างกายคือสิ่งวิเศษที่มีระบบเตือนภัย ติดตัวมาตามธรรมชาติ ที่ใดมีปัญหา ที่นั่นจะเตือนด้วยความเจ็บปวด หากอยากตรวจสอบความคิด จำเป็นต้องใช้ความสงบนิ่ง ความคิดคือสิ่งที่ก่อเกิดขึ้นหลังกำเนิด ความสงบนิ่งมีมาแต่กำเนิด ใช้ก่อนกำเนิด รักษาการเจ็บป่วยหลังกำเนิด เปรียบเสมือนการใช้แสงสว่าง ขจัดความมืด จะได้ผลเร็วที่สุด ความว่างเปล่า คือกำจัดความมีออกไป เช่นนี้จึงจะสามารถว่างเปล่าที่สุดได้ ความสงบ คือการทำให้ความไม่มีคงอยู่ให้นานยิ่งขึ้น เช่นนี้จึงจะรักษาความสงบนิ่งสุดไว้ได้ ดังนั้นภายในต้องสนใจที่จิตใจของตน หมายความว่าทำงานในมือให้ดี ไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้าน ไม่ใส่ใจความถูกผิด และรักษาภายในอย่างมีวินัยในตน นี่คือการปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความสงบเงียบไว้ในใจ กับภายนอกต้องมุ่งมั่นที่การให้คุณแก่ผู้อื่น หมายถึงใส่ใจความปรองดองกับส่วนทั้งหมด รักษาผลประโยชน์ของส่วนทั้งหมด และทำดีต่อผู้อื่นเสมอ นี่คือการรดน้ำใส่ปุ๋ยให้แก่เมล็ดพันธุ์ เมื่อภายนอกและภายในสอดคล้องกันเช่นนี้ เวลาผ่านไประยะหนึ่ง ก็สามารถเก็บเกี่ยวผลของการปกครอง โดยไม่ก่อปัญหาได้มากมายแล้ว ในธรรมชาติ สิ่งมีชีวิตประเภทเดียวกัน มักอยู่รวมกัน ในโลกโลกีมนุษย์ แบ่งออกเป็นกลุ่มๆ การที่ไร้ปัญหาสามารถปกครองทั่วหล้าได้ เพราะได้ใช้เต๋าและคุณธรรมเป็นฐานของการปกครองประเทศ ไร้ปัญหาและอูเหวย คือพื้นฐานในการรวบรวมคน หากเจ้าเมืองไม่มีความโลภ ไม่ยึดติด ไม่ปลิ้นปล้อนหลอกลวง ยามปกติใช้ความเที่ยงธรรม ยามประสบความยากลำบากใช้กลยุทธ์ สุดท้ายจึงปกครองทั่วหล้า โดยไม่ก่อปัญหาได้ ไม่ก่อปัญหาจึงเป็นที่ยอมรับของทั่วหล้า การไม่ก่อปัญหาจึงเป็นสิริมงคลสูงสุดของชีวิต อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด